ครับนี่เรามาเยือนถิ่น
เออสั้นสั้นสั้นมือสั้นเด็ก
ม้าป่าเขาแก้วนะครับ
เรื่องเรื่องเรื่อง
เป็นทุเรียนบ้านพันธุ์พื้นเมือง
ครับ
เนี่ย
ของตำบลใช่ไหมเขาแก้ว
จะจะทำหมู่บ้านครับหมู่บ้าน
หมู่หมู่บ้านเขาแก้วนะครับ นี่ครับ
โอ้ของหายมันเรื่องเดียวเลย
จากสวนของเสียดังเรียบด่วนนะครับ
นี่ครับ
เอาเดี๋ยวผมผมจะกินไม่รู้
ลองชิมด้วยครับลองชิมดูลองชิมดู
ม้าป่าเขาแก้วนะครับนี่ฮะ ชิมโดยหมวดแอนนะ
อร่อย อร่อย มันไม่รู้อะ
นี่ครับ
แต่กินกินกินก็
มันเป็นเหรียญบ้านเนื้อม้าครับน่ะ
หมาป่าเขาแก้วนะครับ ครับ ทุเรียนบ้านแต่เนื้อเยอะนะครับ
ดูอยู่ อร่อย
ฮะ เนื้อเยอะครับ มดยังไปดังบนต้น
เดินไปกินหน่อยนะครับ
อืม
ปีนี้
น่ะ
หมดแล้วนะครับ ต้องรอปีหน้านะครับ อยากลองก็ สั่งมาได้นะครับ
เฮ้ยโดนนี่เก้ว่ะ เฮ้ยตัวเก้วะ
เนื้อเยอะนะครับ
เก้นะพี่เพี้ยนอ่ะเก้เก้เก้
เนื้อเยอะเนื้อเยอะเนื้อเยอะครับ
เก้เก้
โต มาโต อร่อยเลย แต่กินกินกินเราเราก็ไม่กินหอมชุ่มว่ะ อร่อย
ขึ้นตัดเลยพี่ ขึ้นตัดเด่นบ้านนี่ว่าอู้
อร่อยนะ อืมก็กินเลยกิน
ลองเลยครับมาป้าเกาแก้วสู้ได้ไหมกับเรื่องใหญ่ๆอย่าง
อืม
แต่อยู่เป็นโซดา อร่อย
เบื่อชิมยัง
เออ
ทำเบื่อมั้ง
อร่อย
โอ้ยเดี๋ยวบอ
ก็พี่เมย์จะว่านว่ามั้งไหม
อย่าเพิ่งวักยานะก่อน
หลังเลยได้เลย
โอเคโอเค
ความรู้สึกก่อนว่า ถ้ากินกิน ผมไม่จะออกออกจนว่าล่ะ
อืม
ก็พี่เมย์จะเพ่งว่ายังไงครับน่ะ
ผิวผิวผิวมันนั้น โอเคถ้าชวนความน่ากินน้ำผิวนู้นผิวน่ากินว่า
นูอนูมันเรื่องน่ากินว่าครับน่ะ
ครับเรื่องน่ากิน
อืม
ใช่ไอ้นี่จะไม่มันเอาเจ้าเขี้ยวๆก็พี่เมย์จะเป็นเรื่อง
ว่า ถ้าถ้าเรื่องผิวอะ ถ้าความความงอกก็คล้ายๆแต่ถ้า แต่กินนุ่มดึงดูดูว่า
โนโนถึงรุนว่ากันน่ะรถจะว่านเข้มว่าในตะคิดกันน่ะ
ครับดูดูว่า ครับ ที่เคยว่า เรื่องที่มะ
แต่ช่วยจริงในต้นเรื่องนั้นเนาะ
แต่นี่ก็อร่อย
แต่ว่าพี่เมย์ดังว่าทำไม่นั่นนะตรงเสียบอย่างเดียวตอนนั้นน่ะ
ฉายต้องเทปหยด
ตรงเสียบครับ
มีก็เหมือนเลย
โอ้เล็ดออกมาไม่เก่งกันนะ
อร่อยพี่น้อง อร่อยพี่น้อง อืม เมื่อมาป่าพอ มาป่าพอ
ม้าม้าป่าเขาแก้ว อ่า รสชาติก็หวานมันนะครับ
ว้า
เนื้อเยอะมาก อยากลองก็อยากลองชิมต้องเป็น
ปีหน้าแล้วครับ
ปีหน้าแล้วครับ
อะไรอะไร